สวัสดีครับกิติครับวันนี้กิติอยู่ในโครงการในจังหวัด กำแพงเพชรครับของเจ๊ตุ่มนะครับนี่ฮะ ร้านของเจ๊ตุ่มไม้เก่าฮะจำหน่ายไม้เก่าแล้วก็ จำหน่ายบ้านนอกดาวน์ด้วยแต่ว่าตอนนี้มาถึง เจ๊ตุ่มโดยน้องเคเนี่ยเขากำลังเขาเรียกเคลื่อนย้ายบ้านครับรถอยู่โน่นฮะเพื่อที่จะไปส่งให้ลูกค้าครับบ้านทรง ดอกจิกนะฮะดอกจิกจะเรียกว่าผสมผสานภาษามุกก็ได้นะอยู่ข้างหลังผมพื้นที่ก็ประมาณ ก็6 เมตรลึก9 เมตรนะฮะมีซุ้ม บันไดมี ข้างหน้าก็เป็นคล้ายๆระเบียงศาลาแล้วก็มีห้องนอนนะฮะ3 คูณ 6แล้วก็ สองช่วงฮะ ช่วงตรงกลางแล้วก็ช่วงด้านหลัง นี่ตอนนี้ทีมงานกำลัง ขนย้ายบ้านอยู่เดี๋ยวเราไปดูวิธีการขนย้ายบ้านของทีมงานเจ๊ตุ่มนะฮะเจ๊ตุ่ม นี่ฮะ ก็หลังใหญ่ครับหลังใหญ่ตอนนี้ก็ย้ายช่วงด้านหลังก่อนนะ3 คูณ 6ช่วงหลังก่อน ตรงนี้ อะไรอ่ะเคเนี่ยเป็นห้องครัวกับห้องครัวเหรอ เอาน้ำด้วยไหมเค
ครับ
ห้องน้ำด้วยเหรอ ช่วงนี้ห้องน้ำ ฝั่งห้องครัว ตรงกลางนี่ห้องนอนกับห้องรับแขก
เป็นห้องนอนใหญ่เลยครับ
ห้องนอนใหญ่เลยนะ
เข้าเป็นห้องใหญ่
อ๋อ นะบ้านทรง
790,000ลด100,000เหลือ690,000เหมือนเดิม
ดอกจิกบ้านหลังนี้นะออเดอร์มาเรื่อยๆได้เลยครับท่านผู้ชมแต่ว่าวันนี้เราให้ดูวิธีการย้ายนะราคาบ้านหลังนี้ดูหน้าคลิปวิดีโอครับผมให้ดูทีมงานว่าเขาทำกันยังไง วิธีย้ายบ้านนะก็ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าวิธีย้ายบางคนไม่เคยเห็นก็ จะได้รู้ว่าเขาย้ายบ้าน เพื่อไปส่งให้ลูกค้าเป็นยังไงนะก็ขั้นแรกก็เนี่ยใช้ตัวเนี้ย เนี่ยลองดู อ๋อนี่ฮะตัวที่ นายช่างถือเขาเรียกว่าอะไร ตัวนี้ ฮะทาง กำแพงเพชรเรียกว่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกป๊อปครับผมป๊อปเกียว
ป๊อปเหรอ อ๋อมันถ้าเกิดว่าเป็นรถก็เรียกว่าเย็กใช่ไหม <laughs> เล็กๆ <laughs> นี่คือวิธีการทำงานของทีมงาน น้องเคเขาว่าเจ๊ตุ่มเจ๊ตุ่มเจ๊ตุ้มเจ๊ตุ้มขอโทษที นี่ฮะ ข้าวกล้องหมดทุกคนเลย อ๋อนี่ก็คือองพอประมาณใช่ไหมเรารถสอดเข้าไป โอเคครับบ้านหลังนี้สวยมากครับท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ ฝาแบบนี้มันสลับก็เรียกฝาเฟียมนะฝาเฟียมแต่ว่าเขาทำสลับร่องอ่ะ นะฝาเฟียมสลับร่องคล้ายๆฝาปะกลฝาปะกลก็แปะไม้ไปก่อนแล้วก็กั้นนะฮะคล้ายๆกันแต่ว่าฝาเฟียมมันจะสวยกว่าแต่ลวดร่องลูกร่องอ่ะมันไม่เท่ากันแค่นั้นเองไม่ตรงร่อง ก็แล้วแต่ฝีมือช่างแต่ละคนครับอ่ะให้ดูบ้านนิดนึง โอ้โหบ้านที่จะเคลื่อนย้าย สูงก็ประมาณ2 เมตรนะฮะตรงกลางประมาณ2 เมตร 20ผมประมาณนะครับ เสาหน้า8ซึ่งโอเคก็ทำโอ้โหนี่ สวย วันนี้เคลื่อนย้ายไปจังหวัด ปทุม แต่ผมไม่ดูวิธีการขนย้ายนะครับ มีซุ้มบันไดด้วยนะฮะขอโทษทีนะมี บันไดตรงนี้แต่ไม่มีหลังคานะ ก็ตรงนู้นก็จะเป็นเรียกว่าศาลาแล้วกัน จริงๆก็เรียกระเบียงเนาะแต่มันเชื่อมต่อออกมาก้ำกึ่งศาลา นี่ฮะดูทีมานะ วิธีทำ นี่ ก็บางคนก็เคยเห็นแล้ว นี่ เอาเข้าไปแล้ว
ไปถึงปั๊บลง3ลง2
เดี๋ยวไปปทุมกี่คนอ่ะ ไปทั้งหมดนี่เลยเหรอ
12 คนครับ
12 คน
ตุดเปียไปนู่นอ่ะ
<laughs> เนี่ยรายละเอียดนี่ฮะเราให้ดูบ้านนิดนึงนะใครต้องการบ้านนะเห็นแล้วก็ เราจัดโปรโมชั่นนะน้องเคอ่ะจริงๆแล้วบ้านอ่ะพื้นที่ขนาดเนี่ยที่เห็นเนี่ย9 9 6หรือว่าหน้ากว้าง6เนี่ย9เนี่ย บ้านหลังนี้ราคานะถ้าซื้อขายกันนะเพื่อนๆรู้ไหมว่าราคาเนี่ย800,000 800,000กว่าเกือบ900,000นะ แต่น้องเคนะกำลังจัดโปรโมชั่นนะครับทำใครต้องการแบบนี้นะครับ เราลดให้ทันทีเลย100,000 บาทครับจาก790,000นะฮะ แล้วเราก็ไปส่ง400 กิโลนะครับ400 กิโลเราส่งให้ฟรีเลย นี่ฮะหลังนี้ชุดที่3ครับที่วันนั้นลงคลิปไปที่ว่า790,000แล้วเราบอกว่าเราลดให้100,000ทันที ซึ่งกำไรเนี่ยเราแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่เราอยากให้ลูกค้าเนี่ยเอาไปแบบ แล้วนี่คือชุดที่3ที่เราไปส่งเพราะผมก็เคยอัพทุกครั้งที่เวลา น้องเคไปส่งนะเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการทำแบบนี้นะครับรับรองว่าเรามีทีมงานนี่ทีมงานเนี่ยไหมมีเยอะเลย เราทำไม่นานครับประมาณเดือนกว่านะเราก็ถือว่าทำเสร็จแล้วออเดอร์มาได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับก็คือ ในส่วนบ้านหลังนี้นะฮะขนาดหน้ากว้าง6ลึก9นะก็ใช้รถถึง3คันรถมีช่วงหลัง ช่วงกลางแล้วก็ช่วงหน้านะที่เห็น โอเคคลิปนี้ก็ถือว่าพอประมาณนี้ครับนะวิธีการย้ายบ้านของทางทีมงาน น้องเคก็คือเจ๊ตุ่มในจังหวัด กำแพงเพชรครับเดี๋ยวเราไปเจอ ที่ หน้าอีกครั้งหนึ่งนะฮะโอเคครับคลิปนี้คือมันยาวมากก็ไม่ดี เอาพอประมาณนี้ครับนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ้านหลังนี้ราคา 790,000 นะครับ ขายตั้งราคาไว้ที่ 790,000 แต่ว่าลดทันทีถ้าใครสั่งโทรมานะ ลดทันที 100,000 บาทนะแล้วก็ตอนนี้คือชุดที่3ที่ลูกค้าใช้บริการ ใครต้องการบ้านก็โทรมาตามเบอร์ ที่อยู่หน้าคลิปวิดีโอพร้อมกับ ราคาบ้านที่ดูอยู่หน้าคลิปครับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ